คลิปนี้นะครับผมจะให้ทุกท่านนะครับ ลองมาตอบคำถามนะครับ ที่คิดว่ามันต้องใช้ในชีวิตจริงด้วยนะ รวมถึงนะครับเป็นปัญหาเช่าหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะตรงกับสาย Data เลยนะครับ สมมุตินะครับเราเปิดร้านกาแฟแล้วกันนะครับ แล้วแบบตรงข้ามร้านเราเนี่ยมีไอ้หนุ่มหน้าตี๋เนี่ยครับเปิดร้านกาแฟเป็นร้านคู่แข่งเราด้วยนะครับแน่นอนครับว่าการที่เราต้องการอยากจะสู้กับเขาได้เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนเนาะว่าเฮ้ยวันวันหนึ่งเนี่ยครับเขาขายได้กี่แก้วใช่ไหมเราจะได้เปรียบเทียบอ่ะเราขายได้เท่านี้อาจจะปรับเรื่องราคาเพื่อทำให้เราเนี่ยนะครับขายแข่งกับเขาได้นะครับคำตอบก็คือถ้าสมมุติทุกท่านนะครับ อยากรู้ยอดขายของร้านกาแฟร้านนี้จะเป็นร้านคู่แข่งเนี่ยทุกท่านจะมีวิธีการในการเก็บข้อมูลยังไงนะครับอันนี้ก็เป็น ขั้นตอนหนึ่งใช่ไหมครับที่สาย Data เนี่ยก็ต้องทำพวก Data Collection นะครับในการเก็บข้อมูลมาได้นะครับ Data Research นะครับ แนะนำให้ทุกท่านครับลองพอสคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วลองคิดเนาะแล้วสามารถแชร์นะครับคำตอบนะครับ มาทาง ช่องแชทนะครับ หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนถ้าอยากรู้คำตอบแล้วนะครับ ก็กด play คลิปต่อได้เลย ต้องบอกว่าคำตอบนี้นะครับแอดเนี่ยนะครับไปเจอนะครับ ตอนที่แอดทำงานจริงๆเลยนะ แล้วก็เขาใช้งานแบบนี้จริง ๆ ด้วย ในการไปหาคำตอบว่าเฮ้ยคู่แข่งขายได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือตามนี้เลย ก็คือครับคำตอบง่ายๆก็คือ เราก็ไปดูจากเลขบิลนะครับ แน่นอนครับเราซื้อของเนี่ยเขาต้องให้บิลใบเสร็จเรามาใช่ไหมซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยสนใจนะครับ แต่เลขบิลเนี่ยจะมีประโยชน์ครับ ถ้าเรานะครับไปซื้อแบบแอบไปเป็นลูกค้าเนาะลองไปซื้อนะครับ กาแฟหรือซื้ออะไรของเขาเนี่ยนะครับ ตอนที่ร้านมันใกล้จะปิดนะครับ ถามว่าเฮ้ยทำไมต้องไปซื้อตอนร้านใกล้ปิดด้วยล่ะ ก็เพราะว่าครับ ตัวเลขบิลเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเลข running เนาะวิ่งวิ่งตั้งแต่1 2 3 4ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ต้นวันนะครับ ถ้าเราต้องการอยากรู้ว่าเฮ้ยตอนหมดวันนะครับ หรือทั้งวันของเขาเนี่ยขายได้เท่าไหร่แล้วไปตอนที่ร้านเขาใกล้ๆปิดนี่แหละนะครับ ซึ่งถ้าอย่างตัวอย่างนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเลขบิลเนี่ยคือเท่ากับ3นะครับ แปลว่าทั้งวันเนี่ยเขาขายได้ 3 แก้วนั่นเองนะครับ เห็นไหมเราก็จะพอรู้volume คร่าวๆนะครับ ว่าเฮ้ยคู่แข่งขายได้เท่าไหร่นะครับ เห็นได้ว่าวิธีการเก็บข้อมูลเนี่ยครับมันค่อนข้างจะ basic มากเลยใช่ไหมครับ อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกท่านอาจจะมองข้ามไปนะครับ ก็อยากแชร์ไว้ครับว่าเฮ้ยบางทีนะครับการเก็บข้อมูลนะครับ หรืออะไรเงี้ยมันก็ใช้วิธีที่ basic นะครับ ก็ทำได้เหมือนกันและก็ง่ายด้วย